มื้อนี้มาเยี่ยมอาจารย์นันต์อีกรอบหนึ่งพี่น้อง โอ้ยเฮียนเพิ่นงามเด้ ติดตามติชมเด้อ อาจารย์นันต์เอ้ยอาจารย์นันต์ พุ่นหลังมางามเด้พุ่น เฮียนเด้นี่พุ่นเปิดประตูกันนะ อาจารย์นันต์ เฮ้ยสวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดีเออ
อ่านี่ผู้ใดเป็น เอฟ ซี อาจารย์นันต์พุ่นโอ้วันนี้จุ่มจุโอ้มือนี้ดีพี่น้อง
โอ้ กำลังมา
เพิ่นจุ่มจุถ่าเลย
กำลังมาพอดีพอดีได้มากินจูน้ำกันเด้อ
เอาเอาพอดี อ่านเบ้ย
เออในไหนมือนี้มันหมายถึงว่ามันอารมณ์ดีไหม
อืมอากาศแดดลมลมตก
เออ เออแดดร่มร่มตกบาทนี่ก็เลยคือว่า
อืม
เมื่อวานนี่ไปซื้อเลขละน้อยถือเลขละน้อย โอ้ยสองพันกว่าบาทนี่ละก็เลยซื้อเนี่ยมากิน
พูดอ่ะ
แซ่บๆนะ
เฮ้ยนี่อาจารย์นั่นเอากินมาเนี่ย
เนี่ยก็จะกิน
เดี๋ยวเด้พี่น้องเขียงพักต้นนี่เขา
โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเลยมากินน้ำกันเด้อ แต่ว่ามันอยู่ผู้เดียวมันก็เลยจังนึงอยู่น่ะนะ
แน่ว่าไป
พอดีกะ ผู้ชายทำกับมาน้ำพอดีก็จะพักชายทำไปมาจั่วน้ำกันมันก็จังสิแซ่บเนาะไม่ไง
น่า น่า
หรือว่าจังเลย
เป็นอย่างกินใส่หมวกว่านอยู่ในเฮี้ยนกระดอก้
โอ ยอยู่ในเงี้ยก็ตั้งใจซื้อว่าสิออกไปเฮ็ดมะข้าววันนี้ก็เลยใส่
โจ สวนมะพร้าว
เออก็เลยกินตัวสักวันมันเลยว่าได้ถอดได้สิถอดมึงเดียวนี่ก็ได้เอาถอดก็ได้กันว่าสั่นไป
เออ เรียกว่ามันคนหัวล้านน่ะ <laughs> น้อยนั่นเนี่ย
โอ้ยเพราะฉะนั้นนี่ท่านก้อมกับรูปร่างคือเราละผิดแต่ว่ามันมีแก้วผมก็ละละเออ
อ่า แต่ว่าจูก็กินได้คือเก่าพะนะ
กินได้เขาเรียกเลยตลอดแล้วพี่น้อง
เบ้ย
แม่คนมันหมักเนาะ
มันไปเนาะแมนอยู่แมนอยู่หุ่นมีอันนั่นพร้อมเด้
เออเออ
อันนั้นอยู่ในโถดองยาเนี่ยอาจารย์นั่นเพิ่นผสมพิเศษพะนะผู้ใดใส่ให้เราผสมกับทรงมาเนาะผสมให้เพิ่นได้ปะนี่
อืม นะ ได้ได้เบิดละ
นี่เรารับผสมอยู่เด้อพี่น้องนี่ตัวนี้ รับผสมอยู่
อืม
อ่ะนี่นั่นเดี๋ยวจะกินเขาเนาะวันนี้เนาะอ่ะ
เออ
มึงไปนั่นกินจุเด้อพี่น้องเด้อไปนั่นกินจุไปนั่นกินจุ <laughs> เนี่ยมันแสบกว่าสู้กันกินเนาะพี่น้องเอ้ยเกิดมาชาติเดียว
นี่แล้วตับมันก็ใส่โจ้เข้าไปนี่คิดแต่ว่าผักมันจะขาดผมหรือว่าอยากตั้งก็เจ้าซื่อๆนี่
อืม อืม เออมาซามาเนี่ย
นี่เราตับมันนี่ใส่เข้าไปนี่
อ่ะมึงกินมึงกินเกี๊ยว
นี่เรียเลยเลย
เออเอ้ยเอาเอง
บางทีเลย
แม่นปะนี่แก้วพี่น้อง
อืมอืม
อืมเอา
อืม
คนแก้วโอ้ยอันนี้ฝีมือเราเห็ดคักๆเลยนี่
อืม
นี่แหละเฮียนเรา
แต่เฮ็ดบางทีแล้วก็อยู่แบบเสรีนี่แล้วนี่แล้วก็มีบักนี่แล้วนี่
เฮียนเรากับหลังนี่แหละพี่น้องอืม อืม อืม
พอได้เป๊กได้หยังไปมันก็กินข้าวแซ่บ
อืม อันนี้ถ้าเกิดใครเจ้าว่ารับผสมนี่
อืม
สูตรอาจารย์นั่นเป็นบ่นี่
ด้วยอันนี้มันคือว่าเป็นจบสมุนไพรมาอยู่แล้ว
แนน
กันพี่น้องว่าทำบอกทำบายบ่หรือว่าผู้ใดบ่
อืม
ว่าง่ายๆแบบว่ามันบ่สู่
อืม
บานี้กันใส่ลงไปปั๊บนี่
อืม
ให้มาซ้อนสามก็ได้เออ
เอ้าสู้หรือไปสู้กับผู้ใดน่ะ
เออสู่ สู่เป็นสู่เลย มันสิมีอย่างที่
อืม
หนึ่ง เอ่อก้องก้อยขอบอนสองสินบ่ฮี
อืม เฮ้
สินบ่นุง
แมง
ลิ้นบ่เยี่ยมเด้นี่เออ้
โอ
โดบ่ล่มสาวน้อยตกเตียงอยู่ในนี่นี่
อืม อืมอันนี้ให้ถามเนี่ยนี่แหละอาจารย์นั่นกับก้อนที่กินเพิ่นก็มีอันตัวนี้แหละเสริมเนาะพี่น้องเนาะ
อืม เนี่ย
ว่านี่เพิ่นสูตรตัวนี้นี่ ปรุงเองกันบ่อาจารย์นะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้นี่
คือว่าได้ด้านสมุนไพรมาปรึกษาได้เลย
อืมเราแหละสมุนไพรแต่ว่ากินอันนี้นี่ โอ้ย กินกัน
บ่แม่นแต่นิทานก้อมอย่างเดียวเด้พี่น้อง
อืมอืมอืม
หมายถึงว่าไอ้สมุนไพรทุกอย่างนี่
อืม
พญานั่นยาดีนี่สามารถรู้ได้เบิดหรือว่าพญานั่นนิทานก้อม
อืมอืมอืม
เออผู้ใดก็รักษาคนมันรักษามาหลายครั้งแล้วแล้ววันนี้ผู้ลางคนเขาให้ปัจจัยความนี้มันเศร้าแล้ว
เต้ อืม
คือว่าหมอนี่บ่รับ
อืม
คือว่าไปไปไปตายบ้านรถเจ้าเนี่ย
อืมอืม
เขาเจ้าหายบาดก็มันจะได้มีมีปัจจัยมาให้อีก
อืม อืมก็สิมีอันแรงแรงดลบันดาลให้วางสิเนาะแรงดลบันดาล
เออมันโดยคือว่าได้สร้างบุญร่วมกันมาแต่ชาติก่อน
ก็ยังเหลือหน่อยแต่ไปเฮ็ดจังได๋ไปกินซุมื้อบ่เฮ้ยนี่
ว่าว่ามันมือละเป็กมันมันเลยมันพอได้คึกดีนะ
โอ้มื้อละเป็ก โอ้พ่อได้กึกพะนะ
เออมันไล่
อ่าได้เส้น
ต้านอนุมูลอิสระพร้อม
อ่ะ คือความหมายว่าคันผู้ใดอยากให้ให้เราเฮ็ดให้เนาะพี่น้อง คือความหมายอันนี้ก็ คอมเมนต์มาเนาะเห็นบ่
เออกะจังว่าแค่มันมาว่า
อาจารย์นั่นเฮ็ดให้
สินวนุ่งสินวฮีเออเล่นบ่เยี่ยนเออสาวน้อยตกเตียงอยู่ในนี่โดบ่ลมกำก้อยเขาบอนก็อยู่ในนี่ล่ะ
อืม วันนี้กันมาสมแล้วเฮาก็ส่งทางคีรีก็ได้เห็นบ่คันเพิ่นส่งเงินมาให้แม่นว่าอาจารย์นั่น
ได้คือกัน
อันนี้เราลาเพจอยู่เด้อพี่น้องนี่เราลาเพจอยู่ผู้ใดอันเป็น เค เอฟ ซี อาจารย์นั่นเนาะ
เออ
ส่งเงินมา ก็มีหยังเนี่ยเราสิเฮ็ดหาสูตรให้ดอก
ที่บอกแต่ว่ามันอยู่น้ำผู้คนนี้มันบางเทียมันเข้าให้มันไปได้นี่จังจังสินมนุงนี่หายากอยู่เด้
เออ คันนั้น เออ เอออันนี้เราก็ว่าเขาหาง่ายอยู่กะกะ
อืม เออสินมนุงหายากแต่ว่าสินมฮีหาง่ายอยู่
อืมอืมกะคอมเมนต์เข้ามา
โดบ่ลมเล่นบ่ยันนี่ก็หาง่ายอยู่
อ๋อ แต่ว่าเราก็มี YouTube ของเราอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าผมก็บ่ได้ถ่ายผมสิถ่ายลงให้เราอยู่คือว่าคันสมมุติว่ามีคนคอมเมนต์มานี่ผมสิอาจารย์นั่นนี่ลงของอาจารย์นั่นไปเลยคือความหมายอาจารย์นั่นสิเป็นผู้ตอบไงสมมติว่าเออข้าเจ้าอยากได้ว่าเออเขาอยากได้นี่นะอาจารย์นั่นเฮ็ดให้ข่อยแน่จะกระปุกแต่บ่เราผมซื้อเองจังซี่แหมเฮาห่อส่งที่ลีก็ได้เด้พี่น้องแม่นบ่อืม
แม่นอยู่ครับเรื่องสิว่าฟังเด้อการที่ว่า
อืมอืม
เฮานี่คันเลือดในในร่างกายของเฮานี่ก็มันแล่นดีนี่มันบำรุงหมายถึงว่าบำรุงเลือดพร้อมแล้วมันมีต้านอนุมูลอิสระต่างๆ
อืม อืม
เออบาดนี้มันก็เลยเลือดของแล่นดีมันกำลังมันสิไปไสล่ะพี่น้อง
นั่นนั่น
เออมันเป็นจังซั่นนี่บ่เคยสู่บ่เคยขันนกเขานั่นมันก็ขันได้บาดมันเป็นจังซั่นนี่
นี่ นี่ นี่สมมติว่าอย่างนี้เนาะอาจารย์นั่น ผมไปสู่ในเพิ่นเนาะเฮ็ดคือนี่ล่ะ
อืม
อาจารย์นั่นรับเฮ็ดว่า
รับเพชรอยู่แต่ว่ามันคือคือจังสี่นี่พี่น้อง ลังเทีย ลังเทียมันขาดที่ยาลังเทีย
กาขาดอยู่แต่ว่า
เขาเขาเขาสิให้หรือว่าให้นี่มันมันอีกแบบนึงนี่เวลาขึ้นไปทั้งคู่กันเขาให้นี่มันพ่อไว้ครับ
เต้
กันเขาบ่ให้นี่โอ้ยมีปัญหาอยู่ที่ต้น
นั่งเกียเห็นอยู่เงาอยู่ปลายตีนเขาว่าได้
บ่เขาบ่ให้มันบ่เห็นพร้อมกันบ่ให้
เด้เขาบังตา
เขาบังตา
อืมนี่มันมีตำราของอาจารย์นั่นเดียวพี่น้อง
ตอนสิไปเอานี่มันต้องสิได้บ่แม่นว่าสิไปเอาโลดเด้พี่น้องมันต้องปลุกถ้าคนได้ยามันค่อยจังเก่งมันค่อยดี
เดี๋ยว เป็นนี่ บุกไหนปลุกก็ตื่นตื่นสั่นบ่
อมกะลุกกะลุกกูสิปลุกยาให้ลุกกะลุกกูสิปลุกยาให้ตื่นกะตื่นหนีไปอื่นให้เฝ้ามาหนีไปหน้าให้ปะลั่นมาเฝ้ามาฮอดแล้วปะลั่นเฝ้าตื่นมานี่คือคำปลุกยาพี่น้อง
อืม อืม อืมนี่นี่จำไว้ได้แต่ว่าก็ต้องมีตำราอาจารย์เนาะแม่นบ่
อืมมันมันมันเออ มันก็ธรรมดาอยู่แล้วล่ะหมายถึงว่ามันต้องปลุกสักวันยามันค่อยดี
เอาเอาอาจารย์นั่นกินด้วยน้ำเบาไปน้ำซะ
อื
มันมันสิเสียเวลาอัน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 นี้ของอาจารย์นั่นมันสินี่นะนี่นะ
ม
คือสิกินแซ่บเอากินไป
เด้ โอ้ยแซ่บอยู่แล้วว่าเพิ่นกินนี่
มึงมึงมึงอาจารย์นั่นนี่เด้ออ่าจุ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 
อ่า มักกินมักจุ ผิดแต่ว่าคนมากินน้ำบ่มีปานใดนี่นะ
แม่โอ้ยคิดต่อผู้เดียวที่เอฟซีเราเอ้ยเราอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ยเฮียนกำลังบักงามแล้วเลยนี่
ช่วงนี้อ่า
สู่ตำราอาจารย์นั่นเดี๋ยวก็สิถามเรียงยาต่อไปอยู่พี่น้องกันเพื่ออยากเห็นเนาะ คันสมมติว่าข้าเจ้าอันนี้เนาะอันถามต่อ
คือว่าเรื่องยานี่ในนั่นจบมาจากไสนี่จบมาจากเขาวังเหยชัยภูมิครับ
ครับครับ โอ้แล้วมีอาจารย์นะ
อาจารย์นกชัยภูมิรักษาคนทั่วประเทศ
อืมอืม
แม่ตะโลกหมอรักษาบ่ได้หมอปัจจุบันรักษาบ่ได้กับเพิ่นก็รักษาได้ผมก็เลยไปศึกษา
อืม แม่นว่า
จนอาจารย์ในเอื้อนว่า เป็นจอมยุทธคือว่าเป็นอย่างเพราะว่าเป็นจอมยุทธคือว่าสอบเพิ่นคักก่อนเพิ่นเลยเอื้อนว่าจอมยุทธ
ว่า
<laughs> สออาจารย์นะ
อืม
หากอันนี้มันเป็นหากอหย่างอาจารย์
อืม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 
สอเป็นสอ มันแก้โรคอหย่างแน่
อืม อืมอืม
จังหวะในนั้นจังหวะได้หูยามาทุกชนิด้
โอ
ความหมายมันเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง
นั่นล่ะนี่แหละคือความหมายว่าการเรียนนี่ เขาต้องให้ถึงแม่นบ่ ขุดแง่ให้ดึงหางให้ได้ฮอดโตแม่นบ่อย่าไปเห็นแต่หางอะขาดปัด มันบ่ได้
มันบ่แม่นคือทั้งแต่ว่าห่างเอาดิทั้งขุดแย่ก็ได้มันไปห่างเอามันถือไว้
เออ บอกเขา เขาเอิ้นกันขุดแง่ให้ถึงนี่คือว่าคนใจปั๊มเอายิบยิบยิบจุจุโอ้ยพี่น้องไอ้ไปนั่นกินจุเด้อ
เขาเขาเขาเอิ้นว่า จกให้มันถึงว่าอีปูนี่มันมีกบซ่อนบ่ทั้งใต้นะ
นี่เด้กบ
เออมัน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 จังซี่นี่จกให้มันถึงนี่กันจกหูพี่น้อง
งาน
เออ
คด
คนคักๆแล้วว่านี่มันหูนี่มันจะจะมีอีปูแล้วงูมันเจียงเจียงอะ
โอ้ยไม่เอากบอยู่
คนไปว่านี่เอาไปไปมากบอยู่ทั้งใต้มันซ่อนพี่น้องเอ
อาจารย์นั่น
อ
กินไปบอกไปเนาะพี่น้องอาจารย์นั่น
โอ้ยมันก็ม่วนเนาะพี่น้องนะ
อืม อืมก็กินเป็นแซ่บ
ทั้งกินทั้งจุไปจังซี่แล้วตามระบบกรรมของมันเนาะพี่น้อง
อืม อืม อืมอืม มื้อนี้อาจารย์นั่น นอกก็
เอามือนี่กับบ่มีหยังหลายกับซ้ำนี่เนาะพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเออขอบคุณ
อ่าสวัสดีครับ